สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเล็กมือระเบิดเช่นเคยครับ วันนี้เราอยู่กับเกม ARM of Revenge อ่ามาดูกันครับ เป็นเกมแนวเดินลุยครับ เดินลุย อ่า ตั้งชื่อก่อน โอเค เล็ก เล็กเล็กเล็กโอเค Start Mode เฮ้ย เราจะเล่นยากทำไม เราอยากเล่นสนุกสนุก เดี๋ยวพอเบื่อเบื่อแล้วค่อยเล่น hard แล้วกัน ยังไงต่อ จืดใช้เกมนี้ใช้คีย์บอร์ด control โอเค โอเค skip skip play โอ้โชว์ภาพสวยใช้ได้ ไม่ต้องเล่นหรอกลองลองของจริงเลย โอ้โห มึงก็คุยอะไรเยอะนักแยะนักหนา แล้วกลับหลังไง ใจเย็นนี่ มึงใจเย็นนี่ อืม ว้า มีชาร์จพลังด้วย โอ้โห โอ้ มีมารยาทมากไม่เข้ามาลุม Please โอ้ มี skill ให้อัพด้วย เอ่อ อี เอ็กซ์ พี ยี่ต้องการ อี เอ็กซ์ พี อัพไม่ได้ skill พื้นฐาน แน่ใจว่าพื้นฐานนะ แม่งเป็นพันเลยอะ โอเค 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 Continue ไปต่อ อ๋อ มันมีท่าเพิ่มขึ้นป่ะ สามารถ นี่ คอมโบหมัดได้มากขึ้น โอ้โห โอ้โห ค่อยค่อยกูตั้งหลักก่อน ชาร์จพลัง อ้าว พลังไม่เต็ม โอ้ ชิบหายแม่งท่าดีแต่ทีเหลว ลุกขึ้นมา มึงลุกขึ้นมา บ้าพลังแล้ว ลุกขึ้นมา โอ้ ไปก่อนละถอยก่อน โอ้ เดี๋ยว ขอเปลี่ยนปืนได้ไหม เปลี่ยนมือได้ไหม ต่อยใครต่อยใคร โอ้ต่อยใครเต็ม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  มุมสูงนี้กันอะนี่นี่ J J Z X กับ K แบกยาบ้า ดีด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  ดีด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  ดีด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  รู้จักไหมสิทธิ์บัวขาว โอ้โห ขึ้นมามีดแล้วไงมีดแล้วไงมีดแล้วไง โอ้ระเบิดโอ้ เอ้ยเอ้ย ตายเอาเฮ้ยเดี๋ยว ต่อยกำแพง ต่อยลมโชว์ไปก่อน ถือว่าโชคร้ายมาก ว่าต่อยกล่องได้ด้วย เหมือนเลเวลจะอัพ มันมีสี่ร้อยกว่า ห้าร้อยงั้นเลย พันสอง โอ้โหยังไม่พอ เอ่อ อืม อ๋อนี่อาวุธเหรอ เอ่อแล้วเปลี่ยนเป็นปืนยังไงอะ ห้าร้อย อี เอ็กซ์ พี X continue โห ใจเย็นดิพี่ใจเย็น โอ้ยโอ้ยโอ้ย โหต่อยมันไม่สุดเลย โอ้โห เสียท่าแล้วโอ้ยโอ้ยโดนลุม โอ้มันทุบ อืมลงไปลงไป ขึ้นมามันขึ้นมาจริงๆขึ้นมา มันขึ้นมามันขึ้นมา มันขึ้นมามันขึ้นมา มึงเล่นวิธีแรกวิธีแล้ว มันไม่ไหวจริงๆเอามึงชกดิเออชกลมไปชกลมไป ขึ้นมา ยังไม่อยากตาย เออดี ถ้าต่อยอย่างงี้โอ้โหอีกกี่สิบชาติจะตายเนี่ย ต้องฝีมือกันหน่อยแล้ว โอ้ย ต่อยเก็บพิษก่อนแล้วกัน เฮ้ยได้เลือดเดี๋ยวเว้ย โอเค ขอหน้าลุ้นหน่อย โอ้โห แขนสั้น มา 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 ไม่อย่าให้กูโกรธก็ว่า จีกล่องเหรอ โอ้ย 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 เรียบร้อย มึงลุกขึ้นมา มึงลุกขึ้นมา โอ้ยตัวเดียวกูก็จะตายหายอยู่แล้ว นี่ศึกมีสองตัว โอ้ ชีวิต เชี่ยมันต่อย ต่อยแล้วมันต้องเป็นคอมโบอะ ถอยกลับไม่ได้ เออ เออ ฝากลูกเมียข้าด้วย เอาละครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ เราก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ส่วนใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็เช่นเคยครับ ลิงก์เกมอยู่ใต้คลิปครับ สนุกดีเหมือนกันครับ ภาพก็โอเค อ่า ลองมาลองเล่นกันดูครับ ไม่ยากครับ ไม่ยาก แต่ผมเล่นอ่อนเอง <laughs> เอาละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ